สวัสดีครับ ถ้าจะพูดถึงทัพฟ้าขาวทีมชาติอาร์เจนติน่า นี่คือทีมแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา โดยตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันอาร์เจนติน่านั้น คือชาติที่มีนักเตะระดับโลกมากมาย ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ ห้า นักเตะอาร์เจนติน่าที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลก ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก ห้าสิบสี่ มีครบทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก ห้าสิบสี่ โดยเรามาเริ่มกันที่นักเตะอาร์เจนติน่าที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอันดับที่ ห้า ได้แก่ เมาโล อิคาร์ดี กองหน้าวัย สามสิบ ปีจากสโมสรเปเช ที่ย้ายจากอินเตอร์มิลานมาร่วมทัพเปเชด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านยูโร โดยหลังจากที่ยืมตัวมาแล้วและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เปเชนั้นจึงจัดการทุ่มเงิน หกสิบ ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวเมาโล อิคาร์ดีมาร่วมทัพ แต่ทว่าหลังจากการเข้ามาของซุปเปอร์สตาร์อย่างเลโอเนลเมสซี่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันจึงทำให้โอกาสในการลงสนามของอิคาร์ดีลดลงไปอย่างมาก เพราะว่าสามประสานอย่างเมสซี่ เนย์มาร์และเอ็มบัปเป้นั้นทำผลงานได้อย่างร้อนแรงเหลือเกิน ซึ่งในปัจจุบันอิคาร์ดีนั้นถูกส่งยืมตัวไปลงเล่นอยู่กับกาลาตาสลาย และสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยจากการลงสนามไป ยี่สิบสอง นัด เขาซัดไปถึง สิบหก ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์พร้อมกับช่วยทีมนำเป็นจ่าฝูงของลีกตุรกีอยู่ณขณะนี้ นักเตะอาร์เจนตินาที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอันดับที่ สี่ ได้แก่ ลิซานโดร มาติเนซ เซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบห้า ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ย้ายจากอาแจ็กซ์มาร่วมทัพแมนยูด้วยค่าตัว หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโร โดยในฤดูกาลปัจจุบันนี้หลังจากการเข้ามาคุมทัพของเอริกเทนฮาก เขานั้นได้สั่งการให้แมนยูไปคว้าตัวอดีตศิษย์รักที่อาแจ็กซ์อย่างลิซานโดร มาติเนซมาร่วมทัพให้จงได้ ซึ่งแมนยูนั้นก็ทำได้จริงๆ แต่ทว่ามันต้องแลกมาด้วยเงินค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านยูโร บวกกับ add-on อีก สิบสองจุดห้า ล้านยูโร โดยมาติเนสนั้นสามารถก้าวเข้ามายกระดับแผงเกมรับของแมนยูให้ดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยในฤดูกาลนี้ลิซานโดร มาติเนสนั้นลงสนามให้กับแมนยูไปแล้ว สี่สิบห้า นัด ทำไปได้ หนึ่ง ประตู พร้อมกับพาแมนยูผงาดคว้าแชมป์คาราบาวคัพ และพาแมนยูเข้าชิงในศึกเอฟเอคัพได้อีกด้วย นักเตะอาร์เจนตินาที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอันดับที่ สาม ได้แก่ อังเคล ดิมาเรีย ปีกวัย สามสิบห้า ปีจากสโมสรยูเวนตุส ที่ในเวลานั้นย้ายจากเรอัลมาดริดไปร่วมทัพแมนยูด้วยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร โดยย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสี่ แมนยูได้ทำการทุ่มเงินมหาศาลถึง เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร เพื่อทำการกระชากตัวอังเคล ดิมาเรียมาจากเรอัลมาดริด แต่ทว่าดีลนี้มันดันกลายเป็นอีกหนึ่งดีลยอดแย่ของแมนยูเลยก็ว่าได้ เพราะดิมาเรียนั้นมีปัญหามากมายที่ประเทศอังกฤษ และสามารถลงเล่นอยู่กับแมนยูได้เพียงแค่หนึ่งฤดูกาลเท่านั้น ก่อนที่แมนยูจะขายตัวเขาไปให้กับเปแอสเชในฤดูกาลถัดมาด้วยค่าตัว หกสิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโร โดยดิมาเรียนั้นได้ฝากผลงานการลงสนาม สามสิบสอง นัด ซัดไป สี่ ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์ไว้กับทัพปีศาจแดง ก่อนจะย้ายไปเฉิดฉายสุดๆกับปารีสแซงต์แชร์กแมง นักเตะอาร์เจนตินาที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอันดับที่ สอง ได้แก่ กอนซาโล อิกวาอิน อดีตกองหน้าวัย สามสิบห้า ปี ที่ในเวลานั้นย้ายจากนาโปลีไปร่วมทัพยูเวนตุสด้วยค่าตัว เก้าสิบ ล้านยูโร โดยหลังจากที่กอนซาโล อิกวาอินนั้นกระซวกตะข่ายเป็นว่าเล่นให้กับนาโปลี และสามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวของศึกกัลโช่เซเรียอาในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ไปครองได้สำเร็จ ด้วยการยิงไปถึง สามสิบหก ประตู ยูเวนตุสนั้นจึงหอบเงินมหาศาลถึง เก้าสิบ ล้านยูโร เพื่อทำการสู่ขออิกวาอินไปร่วมทัพ ซึ่งในฤดูกาลแรกอิกวาอินนั้นยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง และพายูเวนตุสคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จ พอคว้ารางวัลดาวซัลโวด้วยการซัดไป ยี่สิบสี่ ประตู แต่ทว่าในช่วงหลังฟอร์มของอิกวาอินก็ค่อยๆตกลงไปเรื่อยๆ และทำให้ยูเวนตุสตัดสินใจปล่อยตัวเขาออกจากทีมในปี สองพันยี่สิบ และแล้วก็มาถึงนักเตะอาร์เจนติน่าที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอันดับที่หนึ่งได้แก่ เอ็นโซ่ เฟร์นานเดซ มิดฟิลด์ดาวโลดวัย ยี่สิบสอง ปีที่ย้ายจากเบนฟิก้ามาร่วมทัพเชลซีด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านยูโร โดยหลังจากจบศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ชื่อของเอ็นโซ่ เฟร์นานเดซ มิดฟิลด์ดาวโลดที่พาทีมชาติอาร์เจนติน่าคว้าแชมป์โลก ได้กลายเป็นที่หมายปองและแย่งชิงกันของสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทั้งทวีปยุโรป ซึ่งในท้ายที่สุดมันก็เป็นทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่ยอมทุ่มเงินสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านยูโรเพื่อกระชากตัวเอ็นโซ่ เฟร์นานเดซมาร่วมทัพ โดยในดีลนี้มันยังถือว่าเป็นดีลที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วย ซึ่งหลังจากย้ายมาร่วมทัพเชลซีในช่วงกลางฤดูกาล ปัจจุบันเอ็นโซ่ เฟร์นานเดซนั้นลงสนามให้กับเชลซีไปแล้ว สิบเก้า นัด ทำไปได้ สอง แอสซิสต์